สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสวนกันนะฮะตอนเช้าวันนี้นะครับ อากาศสดใสนะฮะ แดดร้อนนิดนึงนะ เดี๋ยววันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดู ต้นใบแมงลักที่ เราได้ทำการชำลงแยกกระถางไปนะครับ กระถางเล็กนะ ที่ผมได้ทำคลิปไว้นะครับ ก็คือผมจะ เด็ดยอดนะครับของแมงลัก แล้วก็เอาไปชำใส่ในกระถางเล็กๆแบบนี้นะครับ 2-3 ยอดนะครับ พอเขาเริ่มติดแล้วก็จะแยกออกมาใส่กระถางเดี่ยวแบบนี้นะครับ อย่างละต้นนะ ตอนนี้นะครับ แมงลักที่เราเอามาชำนะครับ ลงกระถางเดี่ยวนะ ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะลงปลูกได้แล้วนะครับ นี่คุณผู้ชมดูเขาเริ่มจะ แตกยอดแตกกิ่งก้านสาขานะออกเยอะแล้วนะครับ ก็แสดงว่ารากของเขา เดินดีแล้วตอนนี้นะ ผมจะทำการย้ายลงปลูกในกระถางใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นี่ครับรากเขาทะลุ ก้นกระถางลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมกระถางไว้แล้วนะครับ ก็คือ เป็นกระถางดินนะใส่ปุ๋ยคอกแค่นั้นนะ ผมไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะฮะก็คือผักพื้นบ้านนะฮะแล้วก็ ไม่ต้องไปผสมอะไรเยอะนะฮะก็คือดินกับปุ๋ยคอกนะผสมให้เข้ากันเตรียมไว้นะครับในกระถาง เดี๋ยวเราไป ดูพร้อมกันนะครับ วิธีการที่ เราย้ายลงปลูกนะครับ แล้วก็กระถางที่ผมใช้นะครับเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมนี่คือกระถางนะที่เราได้เตรียมไว้นะก็เป็นขนาด ใหญ่นะครับที่สุดในสวนแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะ ผมไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่แต่ก็น่าจะ12 นิ้วขึ้นนะฮะ นี่ครับ นี่ผู้ชมดูอันนี้ดินนะครับผมเตรียมดินหน้าดินธรรมดาแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ผสมอะไรมากมายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้น แมงลักที่เราเตรียมมานะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับแกะลงปลูกนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราต้องวัดขนาดก่อนนะครับ กระถาง นี่ครับ ใช้มือคุ้ยดินนะครับ ทำเป็นหลุมปลูกเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ วิธีการปลูกพืชผักสวนครัวนะฮะเราไม่ต้องไป ปรุงอะไรให้ยุ่งยากนะครับ หน้าฝนนะช่วงนี้นะผมแนะนำฮะคุณผู้ชมอย่าไปใส่พวก ขุยมะพร้าวนะครับ เยอะนะเพราะจะทำให้ รากเน่าได้นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือ บีบๆตรงนี้นะครับนิดนึงนะครับรอบกระถาง แล้วเราก็ คว่ำนะครับ แล้วก็เขย่านิดนึงนะครับนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรากนะครับ ตอนนี้รากของเขาเยอะมากนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ อย่างนี้ยังไงก็รอดครับ ปลูกไว้กลางแดดกลางฝนนะไม่ ตายนะครับ นี่ครับแค่นี้ นะครับจากนั้นเราก็ ใช้ดินตรงนี้กลบนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายฝั่งนะให้คุณผู้ชมเห็นลักษณะของ ต้นของเขาก่อนนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้ว เราก็ทำการ รดน้ำให้เขานะครับ รดให้เปียกชุ่มไปเลยนะครับ รอบเดียวนะครับ ผมจะรดแค่ตอนเช้านะครับ แล้วก็ วางให้เขาโดนแดดทั้งวันเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ในการย้าย ชำนะครับ พวกต้นกล้า แมงลักแล้วก็พวก กระเพรานะครับโหระพาก็ใช้วิธี เหมือนกันนะครับ เอาไปชำในกระถางนะครับ หลายๆกิ่งหลายๆยอดนะฮะแล้วก็เรามาแยกย่อยใส่กระถาง เดี่ยวแล้วก็ตั้งให้เขาโดนแดดนะให้เขาปรับตัวนะจากนั้นก็ พอเขาเริ่มจะ แตกยอดนะแบบนี้เราก็ย้ายลงกระถางใหญ่ปลูกนะฮะรับรองว่า รอดแน่นอนนะสำหรับ ท่านใดที่ กำลัง ประสบปัญหานะครับในการปลูกแมงลักหรือพวกกระเพรานะครับปลูกแล้วก็ไม่รอดนะครับลองวิธีนี้นะครับสำหรับใครที่ ปลูกง่ายก็ แค่จิ้มนะครับ อันนี้ก็ติดแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังปลูกไม่ ค่อยติดนะฮะก็ลองวิธีนี้นะครับ เอาไปปรับใช้ในส่วนของท่านดูครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ